สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนลมาพบมาพ้อ พี่น้องอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนบักแตงครับ ได้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมื้อนะครับ เนี่ย มิมนะครับบินไปบินมาอยู่ เห็นบ่ล่ะครับพี่น้องมันอยู่ทางในพุ่นนั่นๆๆนะครับ มิมนี่ก็ที่ซอยให้ผสมเกสรนะครับพี่น้อง เป็น แมลงชนิดหนึ่งที่ซอยผสมเกสร ให้แตงนะครับดีๆเพราะว่า มิมช่วงนี้นะครับหลายนะครับ เป็นนามิมนะครับ มาหา เอาน้ำหวานจากดอกบักแตงไปเฮ็ดเป็นน้ำมิมเดือนสี่เดือนห้านะครับ ก็เลยเป็นผลดีครับชาวเกษตรกรของเฮานะครับที่ซอยผสมเกสรแตงให้ติดดกนะครับ เนี่ย บักแตงผมนี่เป็นพันธุ์แม็กกีนครับ เนี่ย พันธุ์นี้ปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะครับเหมาะสำหรับดินอยู่อัน ภาคอีสานนี่ครับ จังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับ ผมปลูกมาได้เจ็ดแปดปีแล้ว ก็บ่มีพันธุ์ใดที่ ออกลูกดกรักษาง่ายนะครับติดดกน้ำหนักดีสีงามนะครับแต่ว่าสีนี่ก็สิเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับบักแตง คันหน้าร้อนจังซี่นะครับมันก็สิเป็น ออกสีเขียวขาวๆอ่อนๆเหลืองนิดๆนะครับ คันหน้าหนาวก็สิเขียวเข้ม หน้าฝนก็เขียวเข้มจังซี่นะครับ ช่วงนี้เป็น ท้ายฤดูหนาวจากกลายเป็นฤดูร้อนนี่ก็ บักแตงเฮาก็สิ ยังพอ ติดดกอยู่ครับ คันร้อนซะแท้กลางเว็นหลายกว่ากลางคืนนี่สิเป็นดอกตัวผู้เด้ เฮาก็ต้องแปลงเพศซอยนะครับ อันนี้ผมก็แปลงเพศไปเที่ยวเดียวนะครับบ่แปลงหลายนะครับ คันหน้าร้อนจัดๆอีหลีก็ช่วงพฤษภา นี่ก็สิได้แปลงสองสามเที่ยนะครับ เพื่อว่าซอยกระตุ้นดอกตัวผู้ให้เป็นดอกตัวแม่นะครับ ส่วนมากมันสิเป็นดอกตัวผู้หลายกว่าดอกตัวแม่นะครับ คันหน้าร้อนนะครับ มันเป็นจั่งซั้นนะครับพันธุ์บักแตง นะครับ ยอดก็เดินดี นะครับ เนี่ย ติดทุกขอออกทุกช่อแล้วครับ เนี่ย งามนะครับ ล็อกนี่ประมาณงานกลัวๆนะครับ งานกลัวๆนะครับ ขึ้นข้างกำลังขึ้นข้าง เนี่ย ขึ้นข้างดีพร้อมนะครับ ตะไคร้นะครับขึ้นตะไคร้ตะไคร้นี่เป็นเป็นเป็นม่องหรือว่า หรือว่าอ้วนหรือว่าหยังนี่แหละครับที่เฮ็ดอยู่โรงอ้วนขอนแก่นเฮานี่แหละครับราคาถูกนะครับ ก็เหมาะสำหรับมาเฮ็ด ข้างบักแตงข้างบักถั่วเพิ่นถามว่ามันสิบ่ขาดติเพิ่นมันนะครับนี่ ผมปลูกบักแตง สองสาม รอบก็ใส่ตะข่ายเก่านี่แหละครับบ่มีขาดนะครับ เป็น เอ็นที่เหนียวอยู่เด้ครับกระสันเพิ่นบ่เฮ็ดมาเป็นสำหรับมัน ใส่เอาปูเอาปลาตัวใหญ่ๆแล้วครับ กระสันมันก็ขาดหมดนะครับ เนี่ย ฟังทั้งผีนะครับ ได้ล่ะเห็นมิมอยู่นี่หลายหลายนะครับ นี่บินไปบินมาอยู่ นะครับ สำหรับแมลงศัตรูพืชก็ บ่ค่อยมีปานใดหรอกครับพี่น้อง เนี่ยขอแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้แปลงสะอาดนะครับ ร่มโกกร่มรวงได้นะครับ สังเกตเบื้องนี่สิ ดกอีหลีครับเนี่ย แตง พันธุ์แม่กีนนี่นะครับ พูด กำลังซ้ำ กำลังซ้ำนิ้วสี่ก็มีนะครับ ส่วนทางใน บ่ค่อยมีเวลาโอ้มีแมงภู่แล้วครับผลตัวบางใหญ่บินไป แมลงภู่ก็มีนะครับ จับอยู่ฟังทั้งผุน มีหลายตัวอยู่ครับพี่น้องแมงภู่พูนผุนบินอยู่ทั้งผุน นะครับนี่ นี่แมลงภู่นะครับซอยผสมเกสรดีๆเลยล่ะนะครับ อืม เป็นแมลงที่มีประโยชน์นะครับบ่แม่นเป็นศัตรูพืชนะครับ ซอยผสมเกสรนะครับพี่น้อง เนี่ย เป็นแมลงที่มีประโยชน์มากเนี่ยผลบินอยู่ทั้งผลนะครับ แมงเต่าทองกับมีแน่นะครับกับบ่หลายดอกนะครับมันก็เป็นฤดูของการของมันคือกันแหละครับพี่น้อง ติดดกเสมอนะครับงามเสมอนะครับบ่แม่นว่าไทยเอาแต่หมองงามเด้พี่น้อง เนี่ยทั้งพี่ก็ติดดกคือกันนะครับดอกเหลืองเต็มแปลงเลยพี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็ ถามเขามาหลาย เอฟ ซี ถามเขาหลายปลูกพันธุ์หยังน้อใส่ยาหยังน้อเพิ่นก็ถามมาอยู่ครับพี่น้อง ก็ทั่วไปของท้องตลาดนะครับใส่ให้มันถูก ก็จังฮอร์โมนจังซี่เขาก็เป็นพวกฮอร์โมน เลี้ยงงามก็เป็นพวกตระกูลสาลายกรดอะมิโนต่างๆนะครับอยู่น้ำร้านค้าเกษตรพันธุ์มีนะครับ ขวดละลิตรละสองสามร้อยก็ สอบถามเบิ่งในพื้นที่ของท่านล่ะครับ กระตุ้นดอกก็ใส่ ตัว ตัวหนาต่ำ ตัวกลางสูงตัวท้ายสูงนะครับกิโลละประมาณ สามสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ พวกยูนิฟอร์ดเคของโซตัสจังสี่ก็ได้นะครับ แคลเซียมโบรอน ยาขาดนะครับ แคลเซียมโบรอน พวกสังกะสีกรดอะมิโนต่างๆนะครับยาขาดนะครับ เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อขวดที่เขาโฆษณาแพงๆขวดละพันขวดละหยังหรอกครับพี่น้องเราแยกซื้อเอานะครับ แคลเซียมโบรอนก็ ขวดลิตรก็ ร้อยแปดสิบสองร้อยจังซี่นะครับสังกะสีเราก็เอาขวดน้อยซะขวดห้าร้อยซีซีก็สองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทจังซี่นะครับเราก็ศึกษาเบิ่งนะครับ มันก็สิประหยัดได้หลายนะครับบ่จำเป็นต้องไปซื้อ ของที่เพิ่นโฆษณาที่ขวดแพงๆขวดนี่ห้าร้อย ซื้ออยู่เจ็ดร้อยแปดร้อยจังซี่มันก็บ่แม่นนะครับขวดเดียวจบเนี่ยมันก็แม่นอยู่แต่ว่าคันเราบ่ เพิ่มธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองจังซี่มันก็ บ่ได้สมบูรณ์เด้บักแตงมันอยู่กับเราดูแลนำเข้าใจพร้อมส่วนปุ๋ยก็ใส่ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับบวกยูเรียนิดหน่อยนะครับช่วงเริ่มแรก ช่วงพอตาบักแตงมันกำลังสิเป็นจ้อดอกก็ประมาณสิบหก สิบเจ็ดมื้อนี่เราก็เปลี่ยนสูตรเป็นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดจังซี่นะครับ หรือว่าสิบหก สิบหก สิบห้า สิบห้าก็ได้นะครับปล่อยมา นำระบบน้ำหยดนะครับ คันผู้บ่ได้ บ่ได้ใส่น้ำหยดก็ ใส่ระหว่างต้นจังซี่นะครับคันเราใส่ระบบน้ำหยดนี่มันก็สิช่วยให้บักแตงเนี่ย ได้กินสม่ำเสมอนะครับบ่เปลืองปุ๋ยโดยใช้เหตุนะครับ เฮาให้ หน่อยๆแต่ว่าให้ดูจังซี่นะครับให้กินคู่มื้อมื้อเว้นมื้อสองมื้อ กินเทื่อนึงสลับกับฮอร์โมนจังซี่นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่า ใส่เทื่อเดียวจังซี่มันก็บ่แม่นบักแตงนี่มันกินจุนะครับกินจุคือกินทุกวันนั่นแหละครับ นี่คือข้อดีข้อเสียของมันนะครับ บักแตงนี่สามสิบมื้อสามสิบสอง สามสิบสามบ่เกินสามสิบห้ามื้อก็เป็นหน่วยเก็บ ขายเก็บกินได้แล้วนะครับพี่น้องนี่คือมันเป็นมนต์เสน่ห์ในการทำ ปลูกบักแตงนี่คือบักแตงนี่เป็นพืชเงินด่วนนะครับ ได้ใช้ไวนะครับ นี่จังพันธุ์แม็กกินจังซี่นี่ คันสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แบบนี้นี่งานก็กลัวนี่ครับ เที่ยวละร้อยกว่าโลสองร้อยโลก็ได้อยู่เด้ครับลางเที่ยก็สามถึงสามร้อยแต่ว่ามันก็บ่ได้คู่มือดอกที่ได้หลายๆมันก็สิมีโคบอยู่ประมาณจักสิบกว่ามื้อนอกนั้นก็ลดลงเจ็ดสิบร้อยโลไปจั่งซั้นนะครับมันก็บ่แม่นว่ามันสิได้สองร้อยโลตลอด ยี่สิบมื้อตลอดเดือนจั่งซี้บ่แม่นนะครับ อ่า มันก็อยู่กับความสมบูรณ์อายุของ แตงนำเด้ คันแตงออกใหม่ๆสิมันก็ใบมันก็สดสอกสดใสอยู่ยอดมันก็ดีอยู่มันก็ได้หลายเด้คันเราเก็บไปแล้วประมาณสิบกว่ามื้อมันก็เสื่อมโทรมในการเราเด็ดมันน่ะนะครับ มันก็สิ เสื่อมโทรมไปนำมันก็ความติดดกนี่คันเราบำรุงบ่ถึงจั่งซี้มันก็ได้น้อยลงนะครับพี่น้องมันเป็นจั่งซั้น เราก็ต้องเข้าใจนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ ว่าผมสิมาปลูกได้ป่านนี้ผมก็เรียนผิดเรียนถูกนะครับเข้าไปหาผู้รู้นั่นแหละครับ เรียนเกษตรนี่ จบบ่เป็นพี่น้องมีปัญหาให้แก้ทุกฤดูนะครับทุก ทุกจังหวะเฮาสิปลูก เดือนใดจั่งซี้ บ่แม่นว่าสิมีปัญหาเก่าเด้ครับปัญหาใหม่ก็มีให้แก้เรื่อยๆมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับส่วนประเทศไทยเฮาก็สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับเนี่ย อากาศร้อนอากาศหนาวนะครับ บางเทื่อก็ร้อนจัดร้อนแล้วก็ลงมาหนาวเลยฝนตกจั่งซี้มันก็รับบ่ไหวคือกันนะครับแต่คนก็ยังเป็นไข้เป็นหวัดอยู่นะครับคือกันล่ะครับพืชนะครับ มันเป็นจั่งซั้น คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องพ่อใหญ่รส ชาแนล เด้อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ